三河。
เรื่องราวของแม่ทัพผู้เกรียงไกรที่ต้องใช้ร่างเงาในการออกศึกสงครามแทนตนเอง สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่อง Shadow จอมคนกระบี่เงา หนังในปี 2018 มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ เมื่อสงครามและการชิงอำนาจยืดเยื้อเหล่ากษัตริย์และขุนนางต่างหวั่นกลัวต่อการลอบสังหารเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง พวกเขาได้ใช้ตัวแทนแฝงที่เรียกกันว่าร่างเงา ร่างเงารับใช้เจ้านาย เสี่ยงชีวิตแลกกับความตาย ไม่ปรากฏตัวในพงศาวดารใช้ชีวิตอำพรางซ่อนเร้นและหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือเรื่องราวของร่างเงาคนหนึ่งในช่วงทั้งสองแคว้น แคว้นเพยและแคว้นจิงที่ต้องรวมแผ่นดินกันทั้งสองแคว้นเข้าด้วยกัน จึงมีความตึงเครียดที่ก่อสงครามอยู่เป็นประจำทั้งสองแคว้น โดยแคว้นเพยมีฮ่องเต้หนุ่มปกครอง เขาพยายามเป็นมิตรกับแคว้นจิงเพราะตนคิดว่าการทำสงครามแคว้นเพยไม่มีทางชนะได้แน่นอน จนมีวันหนึ่งอำมาตย์ลู่ได้มาเข้าเฝ้าฮ่องเต้เรื่องสำคัญที่ฮ่องเต้ต้องรู้ แม่ทัพเพยผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเมื่อวานได้เข้าไปยังเมืองจิง โดยฮ่องเต้ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำไม่มีคำสั่งจากฮ่องเต้แม่ทัพไปครั้งนี้เพื่อไปอวยพรวันเกิดของแม่ทัพหยาง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองจิง ฮ่องเต้จึงสั่งให้อำมาตย์ลู่เรียกเขาเข้ามาหาฮ่องเต้มีเรื่องต้องคุยกัน จนแม่ทัพได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้และนี่ก็คือแม่ทัพเพยแม่ทัพผู้เกรียงไกรของแคว้นเพยฮ่องเต้ไม่พอใจที่แม่ทัพไปงานวันเกิดแม่ทัพหยางโดยไม่ได้บอกฮ่องเต้สักคำแม่ทัพบอกว่าเขาไปในครั้งนี้เพื่อไปพูดคุยให้แม่ทัพหยางคืนเมืองจิงกลับมาเมืองจิงถูกยึดครองมานานมากกว่า 20 ปีแล้วแม่ทัพจึงได้ตกลงกันว่าจะทำการประลองเพลงดาบอีก2วันในช่องเขาทั้งคู่จะตัดสินกันที่นั่นฮ่องเต้ก็ยิ่งโกรธเข้าไปอีกทำแบบนี้มันเหมือนประกาศสงครามทั้งสองแคว้นกันชัดๆทั้งสองแคว้นเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาหลายปีแล้วจะต้องมาเกิดสงครามเพราะแม่ทัพเพยฮ่องเต้จึงถามไปว่าแม่ทัพเพยมั่นใจขนาดไหนที่สามารถชนะแม่ทัพหยางได้แม่ทัพเพยเขาก็ตอบไม่ได้เต็มปากว่าตัวเองจะเอาชนะได้พอปีที่แล้วเขาก็ได้ประลองกับแม่ทัพหยางจนทำให้แม่ทัพเพยแพ้และบาดเจ็บสาหัสมาแล้วการประลองท้าสู้ในครั้งนี้แม่ทัพเพยก็ได้ทำลงไปโดยนามของฮ่องเต้อีกด้วยฮ่องเต้ก็ยิ่งโกรธเข้าไปอีกแต่ด้วยแม่ทัพเพยเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองเพยฮ่องเต้จึงไม่ได้ลงโทษแม่ทัพถ้าจะเกิดสงครามก็คงช่วยไม่ได้ฮ่องเต้จึงมีเรื่องขออยากจะให้แม่ทัพบรรเลงพิณให้ฮ่องเต้ฟังสักครั้งได้ข่าวมาว่าแม่ทัพและเมียของเขาบรรเลงพิณดังเพลงสวรรค์ แม่ทัพก็พยายามปฏิเสธแต่ฮ่องเต้เขาต้องการฟังเล่นให้เขาฟังแค่นี้เองเมียของแม่ทัพที่ชื่อฮูหยินเธอจึงบอกกับฮ่องเต้ว่าเธอสาบานกับสวรรค์ว่าจะไม่เล่นพิณคู่สามีถ้ายังไม่ได้เมืองจีนกลับคืนมาถ้าเธอผิดคำสาบานเธอจะต้องตัดนิ้วของตัวเองแต่ฮ่องเต้เขาไม่สนใจเรื่องสาบานเขาคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สั่งให้เล่นก็คือต้องเล่นเท่านั้นเธอจึงจำใจต้องเล่นเธอเล่นพิณจบเธอชักมีดออกมาเพื่อจะตัดนิ้วของตัวเองแม่ทัพเข้ามาห้ามไว้ก่อนแม่ทัพจึงขอจบเรื่องนี้ด้วยการตัดผมของตัวเองแล้วทั้งคู่ก็ทูลลาฮ่องเต้ทันที ที่ฮ่องเต้ฝืนให้แม่ทัพทำแบบนี้ก็เพื่อลองใจแม่ทัพลดความพยองของตัวเองซะบ้างฮ่องเต้ต้องสะสางเรื่องยุ่งยากที่แม่ทัพก่อขึ้นมาในครั้งนี้เพื่อความเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันทั้งสองแคว้นฮ่องเต้จะให้น้องสาวของฮ่องเต้แต่งงานกับลูกชายของแม่ทัพหยางเพื่อความปองดองสันติตลอดไปเพราะฮ่องเต้รู้ดีว่าการทำสงครามกับเมืองจริงไม่มีทางที่ชนะได้แน่นอนอยู่แบบนี้น่าจะดีที่สุดอมาตย์ลูกก็บอกว่าควรถามองค์หญิงก่อนไหมจะให้องค์หญิงแต่งงานฮ่องเต้ก็บอกว่าคำสั่งของเขาทุกคนต้องทำตามเท่านั้นและให้อมาตย์ลูกเอาข้อเสนอนี้ไปบอกกับแม่ทัพหยาง ตัดฉากมายังแม่ทัพเพยทุกอย่างก็ได้เฉลยมาว่าแม่ทัพเพยตัวจริงเขาบาดเจ็บหนักจากการประลองกับแม่ทัพหยางเมื่อปีที่แล้วทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแออย่างมากความแก่ชราของเขามันทำให้เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม่ทัพเพยจึงต้องใช้ร่างเงาทำงานแทนเขามาโดยตลอดและคนที่เป็นร่างเงาเขามีชื่อว่าจิงโจตั้งชื่อมาจากเมืองที่เขาเกิดที่เมืองจิงโดยเรื่องมันเกิดตอนที่แม่ทัพเพยอายุได้8 ขวบพ่อของแม่ทัพถูกสังหารในราชวังทำให้ลุงของแม่ทัพมองเห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอนาคตแม่ทัพเพยก็จะโดนสังหารเหมือนกับพ่อลุงจึงได้ออกรบและออกค้นหาเด็กชายที่หน้าตาเหมือนกับหลานของตัวเองอายุเท่ากันจนได้เจอกับจิงโจที่เป็นแค่เด็กชนบทคนหนึ่งที่ต้องกินนอนข้างถนนพร้อมกับแม่ชีวิตของเขามีแต่ความลำบากจนลุงของแม่ทัพเพยได้เจอเขาจึงนำเด็กคนนี้มาเลี้ยงในห้องสี่เหลี่ยมห้องลับห้องนี้เพื่อไม่ให้มีใครรู้จิงโจถูกสอนให้รับใช้พวกเขาแม้แต่ชีวิตของตัวเองเขาก็ยอมตายให้ได้และคนที่รู้เรื่องนี้ในตอนนี้มีเมียของแม่ทัพเพยจิงโจและแม่ทัพเพยสิ่งที่จะทำให้คนอื่นไม่ต้องสงสัยนั่นก็คือทำทุกอย่างในร่างกายของตัวเองเหมือนกับแม่ทัพเพยและรอยแผลนี้ก็เช่นกันมันได้มาจากการประลองกับแม่ทัพหยางจิงโจต้องกรีดให้เกิดแผลให้เหมือนกันจิงโจเขาเจ็บปวดแต่ก็ต้องทนแม่ทัพเพยเขาสัญญาว่าถ้าเขาได้เป็นฮ่องเต้เมื่อไหร่จิงโจจะได้เป็นอิสระกลับไปหาแม่ที่เมืองจริงนั่นคือสัญญาของแม่ทัพเพยแม่ทัพเพยยอมรับว่าจิงโจเก่งในการเอาตัวรอดมีไหวพริบเวลาปีเดียวจิงโจตบตาทุกคนได้อย่างแนบเนียนครั้งก่อนฮ่องเต้ให้เล่นพิณคู่กันถ้าได้เล่นคู่กันอีกความลับอาจจะแตกก็ได้เพราะจิงโจไม่ได้เก่งเรื่องพิณเหมือนกับแม่ทัพฮูหยินจึงต้องสอนเขาอย่างจริงจังเผื่อสักวันต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกและวันต่อมาจิงโจต้องเข้าประชุมกับฮ่องเต้และพวกขุนนางฮูหยินจึงให้ยาตัวนี้เพื่อรักษาแผลของตัวเองลดความเจ็บปวดจิงโจต้องการออกจากความมืดมาอยู่แสงสว่างอิสรภาพที่เขาอยากได้มากว่า 20 ปีและที่เขาทำทุกอย่างเพื่อแม่ทัพก็เพราะว่าฮูหยินเขาเริ่มรู้สึกดีกับฮูหยินที่ดูแลเขามาโดยตลอดแต่ฮูหยินก็พยายามให้เขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่อยากให้จิงโจต้องมาคิดกับเธอแบบนี้จิงโจจึงต้องตัดใจทั้งๆที่ยังรักจิงโจจึงเดินทางไปยังวังของฮ่องเต้เพื่อเข้าประชุมเป็นร่างเงาของแม่ทัพเพยตอนนี้เมืองจริงอาจจะประกาศสงครามกับเมืองเพยทุกอย่างเป็นความผิดของแม่ทัพเพยเขาจึงขอรับผิดในการตัดสินใจของตัวเองวีรบุรุษของอาณาจักรนักรบผู้เก่งกาจฮ่องเต้ไม่บังอาจตัดหัวเขาได้ ฮ่องเต้จึงลงโทษด้วยการลดขั้นของแม่ทัพให้เป็นแค่สามัญชนเท่านั้นยึดกองทัพคืนจากแม่ทัพแต่แม่ทัพเถียนและขุนนางที่เคารพแม่ทัพเพยก็พยายามขอร้องฮ่องเต้อย่าทำแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ผลแม่ทัพเพยถูกปลดจากแม่ทัพเป็นแค่เพียงสามัญชนเท่านั้นแต่ก่อนที่แม่ทัพจะออกไปจากวังฮ่องเต้เขาได้ยินมาว่าปีที่แล้วแม่ทัพได้ประลองดาบจนได้บาดเจ็บมีแผลขนาดใหญ่ฮ่องเต้มียาที่จะช่วยรักษาแผลได้ฮ่องเต้จึงจะขอดูแผลและจะทายาตัวนี้ให้กับมือ ดูท่าทางแล้วฮ่องเต้เริ่มสงสัยในตัวของแม่ทัพว่าเขาเป็นตัวจริงหรือเปล่าฮ่องเต้จึงอยากจะพิสูจน์แม่ทัพจึงต้องเปิดแผลให้กับฮ่องเต้ดูแต่แม่ทัพก็ต้องสงสัยทำไมแผลยังสดอยู่ผ่านมาเป็นปีแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนี้แม่ทัพจึงบอกว่าแผลเก่าของเขาได้หายดีแล้วแต่แผลนี้มาจากที่เขาได้ลงโทษตัวเองการพ่ายแพ้แม่ทัพหยางคือความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ของแม่ทัพเพยแผลนี้จะย้ำเตือนแม่ทัพตราบใดที่แม่ทัพหยางยังอยู่แผลนี้จะไม่มีวันหายแม่ทัพจะคอยกรีดแผลของตัวเองเพื่อเตือนตัวเองพวกขุนนางได้ยินอย่างนั้นต่างยกย่องความกล้าหาญของแม่ทัพแต่ดูเหมือนว่าฮ่องเต้จะไม่เชื่อจะกรีดแผลตัวเองทำไมให้เจ็บตัวเปล่าๆแต่ฮ่องเต้ก็ไม่ได้พูดอะไรและปล่อยแม่ทัพไปสักวันฮ่องเต้ต้องพิสูจน์ให้ได้ จิงโจเอาตัวรอดมาได้แต่แม่ทัพเพ่ยตัวจริงรู้แล้วว่าฮ่องเต้เริ่มสงสัยในตัวของจิงโจแล้วฮ่องเต้ยังเชิงเขาสักวันเขาอาจจะพาท้าให้ฮ่องเต้ก็ได้ต้องรีบจัดการตามแผนให้เร็วขึ้นมาอีกแต่การที่ชนะเพลงดาบของแม่ทัพหยางมันไม่ใช่เรื่องง่าย แม่ทัพเพยพยายามฝึกเพื่อรับเพลงดาบของแม่ทัพหยางแต่ฝึกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถรับเพลงดาบได้การประลองกับแม่ทัพหยางมีกฎในการประลองอยู่3ยกและยก3แม่ทัพเพยได้แพ้ไป ยกที่3แม่ทัพหยางจะใช้เพลงดาบของตัวเองจัดการคู่ต่อสู้และนี่ก็คือท่าโจมตีของแม่ทัพหยางที่รวดเร็วและรุนแรงเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านฮ่องเต้อำมาตย์ลู่ได้เข้าเฝ้าหลังจากที่นำข้อเสนอไปคุยกับแม่ทัพหยางข้อเสนอที่จะให้องค์หญิงน้องสาวของฮ่องเต้แต่งงานกับหยางผิงลูกชายของแม่ทัพหยางโดยที่องค์หญิงยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำเธอกดพี่ชายของตัวเองอย่างมากที่ตัดสินใจลงไปแบบนั้นโดยที่ไม่ถามเธอสักคำอำมาตย์ลู่จึงบอกว่าแม่ทัพหยางรับข้อเสนอนี้แต่ฮ่องเต้ที่ปกครองเมืองเหยียงเมืองที่เข้ายึดครองเมืองจริงขอบคุณที่แม่ทัพหยางยึดครองเมืองจริงได้ฮ่องเต้จึงจะยกธิดาให้กับหยางผิงลูกชายของแม่ทัพหยางถ้าจะให้องค์หญิงของเมืองเพื่อแต่งเข้าไปหยางผิงจะให้องค์หญิงเป็นเมียเล็กและมีเล่มนี้ก็เป็นของมันการกระทำแบบนี้มันหยามเกียรติพวกเขาเอามากๆขุนนางและแม่ทัพเถียนไม่พอใจที่หยางผิงทำแบบนี้เขาจึงขอทหาร 30,000 นายเพื่อบุกจัดการและยึดเมืองจริงกลับมา แต่ฮ่องเต้ก็ย้ำว่าพวกเขาจะไม่ทำสงครามโดยเด็ดขาดลบไปก็มีแต่แพ้ทำให้แม่ทัพเถียนไม่พอใจฮ่องเต้อย่างมากเขาจึงพูดออกมาด้วยความโมโหฮ่องเต้ใจส่ออ่อนแอคนดูหมิ่นแผ่นดินจะย่อยยับเพราะมีฮ่องเต้ปกครองแบบนี้ ฮ่องเต้จึงโกรธมาที่กล้าดูหมิ่นฮ่องเต้เขาจึงสั่งให้ถอดยศแม่ทัพเถียนทันทีแม่ทัพเถียนจัดการถอดยศด้วยตัวเองและเตะไปที่ข้อความของฮ่องเต้การกระทำแบบนี้เหมือนการก่อกบฏทำให้ฮ่องเต้ไม่พอใจจึงใช้ธนูยิงไปที่แม่ทัพเถียนแต่เขาก็พลาดไป แม่ทัพเถียนหยิบลูกธนูขึ้นมาปักที่อกของตัวเองเพื่อจะจบเรื่องนี้สักทีแต่ฮ่องเต้เขาก็ไม่ยอมเขาเข้าไปใกล้เพื่อปิดชีพของแม่ทัพเถียนให้ได้เรื่องมันยิ่งไปกันใหญ่แล้วองค์หญิงจะจบเรื่องนี้เองเธอรับของมั่นของหยางผิงเพื่อไม่ให้มีความขัดแย้งไปมากกว่านี้แล้ว ตัดฉากมายังเมืองจริงแม่ทัพหยางได้สอนเพลงดาบให้กับลูกชายอย่างหยางผิงเพลงดาบที่ไม่มีผู้ใดชนะได้แต่มีคนหนึ่งที่แม่ทัพหยางไม่อยากจะเชื่อทุกคนที่โดนเพลงดาบของเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถกลับมาแข็งแรงได้อีกแต่แม่ทัพเพยจากเมืองเพยเขาโดนเพลงดาบเข้าไปอย่างหนักแต่ตอนนี้เขากลับมาแข็งแรงเหมือนกับคนใหม่ยืนนิ่งตรงสง่างามเหมือนเดิมและแม่ทัพหยางก็ได้ข่าวมาว่าองค์หญิงจากเมืองเพยรับของมั่นหยางผิงแล้วที่จริงแล้วหยางผิงไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเมืองเพยเขาไม่ต้องการใช้ข้อเสนอนี้เพื่อมายึดเมืองจริงคืนเขาไม่คิดเลยว่าฮ่องเต้เมืองเพยจะรับข้อเสนอนี้ด้วยซ้ำมันเหมือนการดูหมิ่นกันอย่างมากหยางผิงก็บอกอีกว่าตอนนี้สถานการณ์เมืองจริงมั่นคงฮ่องเต้เมืองเหยียงจึงต้องการทหารกลับไปยังเมืองเหยียงแม่ทัพหยางจึงให้ทหาร 30,000 นายกลับไปยังเมืองเหยียงเหลือทหารที่นี่ไว้แค่800นายก็พอแต่หยางผิงก็กลัวว่าเหลือทหารไว้แค่นี้จะปกป้องเมืองจริงได้ไหมแม่ทัพหยางมั่นใจภูมิศาสตร์ของเมืองเมืองจริงมีแนวธรรมชาติเป็นด่านที่แข็งแกร่งไม่มีผู้ใดผ่านเข้ามาได้นั่นคือสิ่งที่แม่ทัพหยางมั่นใจ ตัดฉากไปยังแม่ทัพเพยทั้งสามยังหาวิธีรับมือเพลงดาบของแม่ทัพหยางผู้ที่ไม่มีใครสามารถรับเพลงดาบของแม่ทัพได้จนฮูหยิงอยากจะลองใช้วิชาของตระกูลของเธอดูลมเพยนุ่มนวลเอ็นอ่อนใช้ความอ่อนนุ่มรับมือความแข็งแกร่งหมุนลมด้วยท่วงท่าของสตรีแม่ทัพเพยจึงอยากจะลองดูเพราะไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วและมันก็ได้ผลเข้าจริงๆรับความรุนแรงของเพลงดาบของแม่ทัพหยางได้สิ่งนี้ที่แม่ทัพเพยรอคอยมานานแต่คนที่จะไปต่อสู้กับแม่ทัพหยางนั่นก็คือจิงโจเขาได้ฝึกกระบวนท่าในการรับมือได้สำเร็จแม่ทัพเพยจึงบอกให้จิงโจนำกระบวนท่านี้ไปฝึกให้คนของเขาให้เตรียมความพร้อมเพื่อบุกโจมตีเมืองจริงและบอกจิงโจไปเจอกับใครสักคนพรุ่งนี้วันต่อมาจิงโจก็ได้ไปเจอกับแม่ทัพเถียนที่ตอนนี้เขาถูกฮองเต้ลดขั้นเหลือแค่สามัญชนเท่านั้นจิงโจจึงบอกว่าเขามีนักโทษเป็นร้อยซ่อนอยู่ในหุบเขาแห่งนี้คนที่อยู่เพื่อรบและการฆ่าแม่ทัพสัญญาว่าถ้ายึดเมืองจริงมาได้เขาจะปล่อยนักโทษพวกนี้ให้เป็นอิสระแต่ต้องแลกกับการออกรบกับเมืองจริงจิงโจจึงบอกกับแม่ทัพเถียนว่าตอนนี้เขามีกระบวนท่าในการรับมือเพลงดาบของแม่ทัพหยางได้แล้วเขาจะสอนให้แม่ทัพเถียนแล้วให้แม่ทัพเถียนไปสอนให้นักโทษทุกคนเพื่อเตรียมความพร้อมออกโจมตีเมืองจริง และจิงโจต้องการให้แม่ทัพเถียนไปเจอกับใครสักคนนั่นก็คือแม่ทัพเพ่ยนั่นเองความลับที่ปิดมานานตอนนี้มีคนรู้เพิ่มขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งคนแม่ทัพเถียนเขาจงรักภักดีต่อแม่ทัพเพ่ยอย่างมากแม่ทัพเพ่ยจึงบอกแผนการไปว่าเขาต้องใช้ร่างเงาทำงานแทนร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเขาจะหาทางยึดบัลลังก์จากฮองเต้และคนที่จะช่วยเขานั่นก็คือแม่ทัพเถียนนั่นเองแม่ทัพเถียนเขาเต็มใจที่จะช่วยตอนนี้ฮองเต้กำลังอ่อนแอ และจะทำการใหญ่ต้องรีบลงมือโดยเร็วแต่ก่อนอื่นต้องจัดการแม่ทัพหยางซะก่อนแม่ทัพเถียนได้รับหน้าที่ในการฝึกพวกนักโทษในการต่อสู้รบกระบวนท่าในการรับมือเพลงดาบของแม่ทัพหยางทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมจนถึงวันที่นัดประลองดาบกับแม่ทัพหยางจิงโจผ่านเข้ามาช่องแคบของเมืองจริงฝนตกหนักอย่างมากจนน้ำเริ่มท่วมทำให้เรือของจิงโจผ่านเครื่องกีดขวางใต้น้ำมาได้ จิงโจเขามาคนเดียวเพื่อท้าประลองเพลงดาบและแม่ทัพหยางก็มั่นใจอย่างมากที่จะชนะแม่ทัพเพ่ยคนนี้ได้แม่ทัพหยางรับคำท้าที่จริงแล้วในเรือยังมีคนของแม่ทัพเพ่ยรออยู่พวกเขาจะแอบเข้าไปในเมืองและแม่ทัพเถียนจะเป็นคนนำทัพทุกคนจะดำน้ำเข้าไปในช่องระบายน้ำของเมืองจริงเข้าไปจัดการทหารและยึดเมืองมาให้ได้แต่ในกลุ่มโจรพวกนี้กลับมีเจ้าหญิงเข้ามาด้วยเธอต้องการแก้แค้นคนที่หยามเกียรติศักดิ์ศรีของเธออย่างหยางผิงลูกชายคนเดียวของแม่ทัพหยางแม่ทัพเถียนพยายามห้ามแต่ก็ห้ามไม่ทันแล้วส่วนแม่ทัพหยางและจิงโจทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้ากันทั้งคู่ตกลงกันว่าจะประลองกันภายใน3ยกยกที่1จิงโจรับการต่อสู้ไปได้นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นแม่ทัพหยางยังไม่ได้ออกเพลงดาบที่แท้จริงของเขา ยกที่2แม่ทัพหยางก็สามารถเอาชนะไปได้ ส่วนทางด้านแม่ทัพเถียนตอนนี้พวกเขาเข้ามาในเมืองได้แล้วแม่ทัพเถียนให้ทุกคนเตรียมหน้าไม้ติดที่ข้อมือหน้าไม้ตัวนี้บรรจุได้12ดอกพยายามยิงให้โดนทุกดอกต้องปลิดชีพศัตรูพวกเขาเตรียมเคลื่อนพลเพื่อผ่านพวกทหารที่ประจำตามจุดในเมืองทั้งหมดถูกปล่อยตัวออกไปตามเส้นทางกลางเมืองทหารเมืองจีนเขาพยายามยิงธนูทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอย่างหนักและแม่ทัพเถียนก็ฝ่าทหารจริงผ่านไปได้จนมีนายทหารมารายงานกับหยางผิงว่ามีข้าศึกบุกเข้ามาในเมืองผ่านแนวป้องกันเข้ามาได้หยางผิงและทหารจึงนำกำลังเข้าจัดการองค์หญิงเห็นหน้าหยางผิงเธอโกรธองค์อย่างมากเธอไม่รอช้าเข้าจัดการทันทีทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันอย่างหนักส่วนทางด้านจิงโจก็ได้ต่อสู้ถึงยกที่3แล้วและเขาก็ได้ใช้กระบวนท่าของฮูหยิงรับเพลงดาบของแม่ทัพหยางลงไปได้แม่ทัพหยางเขาก็ตกใจไม่เคยมีใครรับเพลงดาบของเขาได้ครบทั้ง3ยกถือว่าจบการประลองจิงโจที่สังเกตเห็นธงของเมืองจริงยังไม่ถูกทำลายเขาต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจแม่ทัพหยางจิงโจจึงตัดสินใจท้าประลองแม่ทัพหยางอีกครั้งแม่ทัพหยางก็เตือนว่าถ้าประลองครั้งนี้ต้องเอาถึงชีวิตจิงโจเขาตอบตกลงทันทีส่วนทางด้านหยางผิงก็ถูกองค์หญิงบุกหนักจนมาถึงที่ตั้งของเสาธงเมืองจริงแล้วหยางผิงจะต้องปกป้องมันให้ได้หยางผิงกำลังจะเล่นงานองค์หญิงแต่ก็ถูกแม่ทัพเถียนเข้ามาขวางไว้ซะก่อนหยางผิงจะต้องจัดการแม่ทัพเถียนองค์หญิงเข้าจัดการหยางผิงแต่หยางผิงก็ใช้กระบวนท่าของตระกูลจัดการฟันไปที่ท้องขององค์หญิงเต็มๆบาดแผลสาหัสจึงมากองค์หญิงโดนขนาดนี้ไม่มีทางรอดเธอจึงอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายกับหยางผิงได้รู้ว่าเขาคือผู้ชายที่มีเกียรติของเธอและเธอก็ใช้มีดที่เป็นของมันแทงเข้าคอของหยางผิงเข้าจุดสำคัญจนเขาเสียเลือดจนตายคาที่ และองค์หญิงก็สิ้นใจเหมือนกันแม่ทัพเถียนที่ยังไม่ตายเขาจึงจัดการตัดเสาธงของเมืองจริงลงไปได้ แม่ทัพหยางเห็นอย่างนั้นเขารู้เลยว่าลูกชายของเขาต้องตายและพ่ายกับเมืองเพ่ยแล้วเขาถูกหลอกมาโดยตลอดแม่ทัพโกรธอย่างมากเขาจึงเข้าจัดการจิงโจจะไม่มีการปราณีเขาจะฆ่าจิงโจเขาถูกเล่นงานอย่างหนักเขากำลังจะถูกแม่ทัพหยางจัดการแต่เขาก็ปัดใบมีดของลมที่มันอ่อนไหวเฉือนคอแม่ทัพจนเขาสิ้นใจไปพวกเขาสามารถยึดเมืองจิงได้สำเร็จหลังจากฆ่าแม่ทัพหยางได้จิงโจก็รีบควบม้าเพื่อไปหาแม่ที่อยู่ในเมืองจิงแม่ที่ไม่ได้เจอหน้ากันมา20 ปีแล้วพอเขาเข้าไปในบ้านแม่ของเขากลับถูกฆ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิงโจคิดว่าต้องเป็นฝีมือของแม่ทัพเพ่ยแน่แม่ทัพเพ่ยหักหลังเขาและยังส่งมือสังหารมาจัดการเขาอีกจิงโจกำลังจะถูกฆ่าแต่ก็มีคนเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทันนั่นก็คือคนของฮ่องเต้นั่นเองที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อต้องอยู่ข้างฮ่องเต้หรือว่าฮ่องเต้เขารู้แล้วว่าจิงโจคือร่างเงาของแม่ทัพเพย ส่วนฮ่องเต้ก็ได้เมืองจิงกลับคืนมาปกครองแต่เขาก็ต้องแลกกับชีวิตของน้องสาวของตัวเองทุกอย่างก็ได้เฉลยแล้วว่าทั้งหมดเป็นแผนการของฮ่องเต้แต่แผนการของเขาไม่คิดเลยว่าจะต้องเสียน้องสาวเขาไปด้วยและฮ่องเต้ก็ได้ส่งมือสังหารไปจัดการแม่ทัพเพ่ยตัวจริงฮ่องเต้มีบัญชาการตัดหัวทันทีส่วนจิงโจเขามายังราชวังตอนนี้เขาได้เป็นวีรบุรุษจัดการแม่ทัพหยางลงไปได้ฮูหยินก็ดีใจที่จิงโจยังไม่ตายฮ่องเต้จึงสั่งให้ทุกคนออกไปยกเว้นอำมาตย์ลู่จิงโจและฮูหยินฮ่องเต้จึงเข้าไปคุยกับอำมาตย์ลู่ฮ่องเต้เลื่อนยศตำแหน่งให้อำมาตย์มาโดยตลอดจนเขาได้ใกล้ชิดฮ่องเต้อำมาตย์ลู่มีประโยชน์กับฮ่องเต้อย่างมากเขารับที่อำมาตย์ลู่ไปบอกกับแม่ทัพอย่างทุกอย่างคือแผนการของฮ่องเต้นั่นเองฮ่องเต้รู้มาตลอดว่าอำมาตย์ลู่คือสายของแม่ทัพหยางตอนนี้แม่ทัพหยางก็ได้ตายไปแล้วก็ถึงเวลาอำมาตย์เช่นกันฮ่องเต้จัดการเฉือนคออำมาตย์ลู่ทันทีฮ่องเต้จึงบอกว่าเขารู้หมดแล้วว่าแม่ทัพเพ่ยใช้ร่างเงาฮ่องเต้จะไว้ชีวิตจิงโจถ้าเขาอยู่ข้างฮ่องเต้จะทำให้จิงโจเป็นตัวจริงอยู่กับฮูหยินตลอดไป ส่วนแม่ทัพตัวจริงต่อไปก็คงไม่มีเขาแล้วมือสังหารที่เขาส่งไปก็คงจัดการตัดหัวเขาแล้วส่งมาให้กับฮ่องเต้หลังจากที่ฮ่องเต้พูดเสร็จนักฆ่าที่เขาส่งไปก็เดินเข้ามาพร้อมกับหีบใบใหญ่ฮูหยินรู้ทันทีเลยว่าข้างในต้องเป็นหัวของสามีของตัวเองแน่เธอตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างมากฮ่องเต้ดีใจที่ฆ่าศัตรูของตนเองได้พร้อมทั้งได้เมืองจริงกลับคืนมาอีกเขามีความสุขเอามากๆแต่พอฮ่องเต้เปิดหีบออกมาเขากลับเจอแต่ความว่างเปล่าไม่มีหัวแม่ทัพแล้วแม่ทัพอยู่ไหนกันทันใดนั้นเองดาบก็แทงทะลุร่างของฮ่องเต้และนี่ก็คือแม่ทัพที่จัดการมือสังหารของฮ่องเต้และแอบปลอมตัวเพื่อมาจัดการฮ่องเต้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดแม่ทัพฆ่าฮ่องเต้เพื่อจะขึ้นมาปกครองซะเองแม่ทัพบอกกับจิงโจไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่งมือสังหารไปฆ่าแม่ของจิงโจ ทั้งหมดเป็นฝีมือของฮ่องเต้เพียงคนเดียว แม่ทัพจึงบอกให้จิงโจฆ่าฮ่องเต้ซะเพื่อแก้แค้นให้กับแม่ของตัวเอง และพาฮูหยินไปอยู่กับจิงโจด้วย แต่ดูเหมือนว่าแม่ทัพเขาไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆ เขาหลอกจิงโจให้ตายใจ แล้วจะฆ่าจิงโจทิ้งเพื่อปิดปาก ตอนนี้จิงโจรู้เรื่องมากจนเกินไปแล้ว แต่จิงโจเขากลับรู้ทันทุกอย่าง เขาจึงจัดการฆ่าแม่ทัพเพ่ยทันที จิงโจเขารู้ คนเดียวที่รู้ว่าแม่ของเขาอยู่ที่ไหนและเป็นใครนั่นก็คือแม่ทัพเพ่ยจิงโจเขาจึงตัดสินใจจัดฉากว่ามือสังหารเข้ามาจัดการฆ่าฮองเต้ และเขาก็เป็นคนจัดการมือสังหารคนนี้ คนที่รู้เรื่องมากที่สุดในตอนนี้ก็คือฮูหยิน เธอกลัวจิงโจเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว จิงโจจึงออกไปบอกกับพวกขุนนางที่อยู่ข้างนอกไปว่า มีมือสังหารเข้ามาฆ่าฮองเต้ ตอนนี้ฮองเต้สวรรคตแล้ว และเขาก็เป็นคนฆ่ามือสังหารคนนั้น ฮูหยินตอนนี้เธอหวาดกลัวสุดขีด เธอวิ่งเพื่อจะออกไปจากที่นี่ และเธอก็มองเห็นอะไรข้างนอกที่มีจิงโจและพวกขุนนาง อาการของเธอตกใจอย่างมากกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Shadow จอมคนกระบี่เงา หนังที่ออกฉายในปี 2018 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ